ตอนนี้เรามาเที่ยวห้างสักแห่งแถวแถว ไหนนะ Yodobashi หรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอนนี้อยู่ที่ห้าง Yodobashi นะครับผมมาดูเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมีให้เลือกเยอะแยะเลยตาลายเลย
ไอโฟนไหมไอโฟนไหม
ไอโฟนหกอ่ะ ผมกำลังเลือกชมเกมนะครับบรรยากาศภายในห้าง Yodobashi นะครับผม ตอนนี้ตามหนุ่มแชมป์มาดูว่าเลือกหาสินค้าอะไรนะครับผม
どうぞお気軽に何でもご相談ください。さんがい。
มีชุดให้ใส่ด้วยเนาะ รถโมเดลครับผม อันนี้นะครับการยืนต้องยืนชิดกว่านะครับดูตัวอย่างนะครับ <laughs> ว่าจะซื้อรถไฟนะครับผมแต่ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับโอ้โหซื้อไม่ไหวครับผม ไปไหนต่ออ่ะ นี่คุณแชมป์ก็นั่งพักไปแล้วนะครับ นี่เป็นเครื่องเสียงนะครับแล้วก็หูฟังนะครับผมโซนี่ก็มีหลายแบรนด์นะครับผม โมเดลสวยๆเยอะเลยนะครับผมห้างนี้ มี Star Wars นะครับ Iron Man ก็มีนะ ครับผมตอนนี้เราอยู่หน้าห้าง Yodobashi นะครับผมเป็นห้าง ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับผมของเยอะมากตาลายนะครับของที่ออกมา บรรยากาศร้านรวมๆนะครับผม อยู่ข้างๆ Umeda สกายนะครับผม ที่อยู่หน้าห้าง Yodobashi ครับผม ไปดีกว่า